ถือค้อนปอนไหมท่าน
ค้อนปอน
พยาบาลค้อนปอน
ค้อนปอนนี่เราเจ้าของอยู่
จัดไปแม่เปิดต้องเจ้าขึ้นมาไปนั่ง ไปไปนั่งเจ้าของเนี่ย
ได้คนละคน
ทางตั้ง
นั่นนี่มันบ่
ครับครับ
ร่วมแรงร่วมใจพัฒนาบ้านเรา ก็คือถนนมันชำรุดครับ พอดีเผื่อหน้าฝนนี้กลัวเกิดอุบัติเหตุก็เลย รวบรวมชาวบ้านคนละ ห้าบาท สิบ บาทร้อยเพื่อที่จะมาทำถนน ซึ่งณตอนนี้ทุบแล้วก็เลยจะ เกลี่ยให้พื้นมันเรียบแล้วก็จะเอาซีแพคลง
ครับตัว ตัวตัวถนนนะครับ มันเป็นถนนแบบไหนครับ เป็นเป็น
ตอนนี้เป็น ซีเมนต์ครับ
ซีเมนต์ครับ
ซีเมนต์
สาสาเหตุที่มันทรุดเป็นเพราะอะไรครับ
น้ำมัน เซาะ
ครับ
ตรงช่องระบายน้ำแล้วมันทะลุออกบางส่วนมันก็เลยมาทะลุถนนบาง ที่ที่มันขึ้นได้ทำให้ถนนมันชำรุด
ความเดือดร้อนนะครับตอนนี้เป็นมานานนะครับ
ก็นานแล้วครับ ซึ่ง
แล้วทีนี้ในการที่เราประกาศหรือว่าลงขันกันออกมานี่ได้รับความชอบได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านยังไงบ้างครับ
ก็ได้รับความร่วมมือจากชาวบ้านเป็นอย่างดีครับก็คือช่วยกัน บริจาคคนละเล็กละน้อย เพื่อที่จะให้มันประสบความสำเร็จร่วมด้วยช่วยกัน
ครับในส่วนที่เราจะต้องทำมีอะไรบ้างครับ มีพวกเอ่อทำให้เหมือนเดิมหรือว่ายังไงต้องใช้อะไรบ้าง
ก็คือณตอนนี้งบประมาณมันไม่เยอะเราก็จะทำเพื่อที่จะให้สัญจรได้ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุ แล้วก็ไม่ให้พังมากกว่านี้ตอนหน้าฝนครับ
วิธีการทำยังไงฮะ
วิธีการณตอนนี้ก็คือให้ชาวบ้านร่วมแรงร่วมใจร่วมด้วยช่วยกันไม่มีค่าแรงเพื่อที่จะมาปรับปรุงตรงนี้ให้มันสำเร็จครับ
ครับ ครับสิ่งที่ต้องทำก็คือขั้นตอน
ขั้นตอนตอนเช้าประกาศแล้วก็ รับบริจาคหลังจากนั้นก็ให้ชาวบ้านประมาณแปดโมงเช้าให้ชาวบ้านมารวบรวมใครมีอุปกรณ์ว่าเป็นค้อนเป็น หรือว่าไม้กวาดหรือว่า จอบเพื่อที่จะมา ปรับปรุงตรงนี้
ครับปรับปรุงนี่คือว่าเรารื้อคอนกรีตซีเมนต์ออก
หรือ ใช่ครับหรือหรือซีเมนต์เก่าที่มันชำรุดให้มัน
ครับ
แตกแล้วก็จะเอาดินลงโรยพื้นหลังจากนั้นก็จะเป็นซีแพค
ครับ ครับแล้วได้ได้ได้รับไอ้งบที่ได้รับจากชาวบ้านที่มาเรียอะไรกันจะพอไหมครับในการที่จะทำแต่ละจุดเนี่ย
ณณตอนนี้ถามว่ามันก็ ถ้าจะทำอย่างดีเลยมันไม่พอเราก็เลยทำเพื่อที่จะจำเป็นให้มันสัญจรได้ให้ดีที่สุด
ครับ มีกี่จุดครับ กี่จุดที่จำเป็น
สามจุดครับ
ครับอย่างนี้เห็นความร่วมมือของพี่น้องประชาชนและชาวบ้านลูกบ้านแล้วมีความรู้สึกยังไงครับ
ก็ดีใจครับที่ลูกบ้านให้ความ
อืม
ให้ความสนับสนุนและก็ร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ
เป็นสิ่งที่ดีครับ
ครับอยากอยากฝากถึงหน่วยงานที่เขาต้องดูแลชาวบ้านเกี่ยวกับเรื่องการอ่าบูรณะซ่อมแซมถนนทางยังไงบ้างครับ
จริงๆแล้วก็ขอไปนะครับแต่ว่าเขาบอกว่างบยังไม่มาไม่รู้จะเมื่อไหร่จะมา
ครับ
ก็เลยกลัวเกิดอุบัติเหตุก่อนเราก็เลยจำเป็นต้องทำเร่งด่วนอันนี้ก็คือจากชาวบ้าน ช่วยกัน จึงสำเร็จครับ